สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเครื่องมือที่น่าสนใจที่จะมาแนะนำพี่ๆ เอช อาร์ Recruitment และคนที่กำลังมองหาเครื่องมือ Aptitude Test ที่จะเข้ามาช่วยวัดประเมินผลคนในองค์กร วันนี้ผมมากับแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า SEEN ครับ SEEN เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะช่วยให้พี่ๆ ใช้ในการวัดประเมินผลทำให้พี่ๆ เอช อาร์ มี productive ในการทำงานที่เพิ่มขึ้นครับ เพียงแค่ส่งชุดข้อสอบครับไปให้ candidate ทำการประเมินผล จากนั้นรออ่านผล report ได้เลย โดยที่ตัวข้อสอบนี้ครับ ทาง SEEN จะมีทีม Research and Development in-house ที่เข้ามาช่วยพี่ๆ ในการหา core value ขององค์กร และวัดประเมินผลทักษะที่องค์กรต้องการครับ จากนั้นเมื่อ candidate ทำข้อสอบเสร็จครับ ก็รออ่านผลได้เลย การอ่านผลจะมีทั้งรูปแบบเดี่ยว แบบกลุ่ม แล้วก็แบบที่เป็น dashboard ครับทำให้พี่ๆ สามารถทำงานได้อย่างง่ายมากขึ้น เดี๋ยวในคลิปต่อๆไป ผมจะมาเจาะลึกการอ่าน report และพาไปดูตัวแพลตฟอร์ม แต่ถ้าพี่ๆ คนไหนครับ อดใจรอไม่ไหวนะ อยากให้กดเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างครับ ผมจะมีฟรี demo ให้ อย่าลืมติดตามไว้ครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ